สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เราก็จะมาขายของกันนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line นะคะชดาพรนะคะ 0972426489 นะคะ IG นะคะเตย _squishy นะคะ ก็ ID Line นะคะ สนใจก็แอดไปได้นะ แล้วก็ส่วน IG ไปดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ ถ้าใครไม่มี IG ก็แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเราส่งรูปภาพให้นะ โอเคค่ะ ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ ก็กด stop ไว้นะ หรือไม่ก็ไปดูใต้ description box นะคะ ส่วนกฎกติกาการสั่งซื้อแล้วก็จะทิ้งไว้ให้ดูใต้ description box นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยค่ะ สินค้าอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าเงินไซส์เล็กนะ ก็จริงๆมันมีอีก 3 ชิ้นนะคะ แต่ว่าติดจองนะคะ เป็นคนรู้จักซื้อเนาะ ก็จะมีเป็นลายแตงโมนะคะ น่ารักมากๆ ลายสตรอเบอรี่ แล้วก็ลายลิงสีชมพูค่ะ น่ารักมากๆ ใบละ 15 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวงกุญแจไซส์เล็กนะคะ ก็จะมีเป็นหมีสีชมพูนะคะ หมาสีชมพู กระต่ายสีชมพูอ่อนนะ แล้วก็เป็ดสีเหลือง แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นกระรอกนะ นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นกระรอกหรือเปล่านะ นี่นะ มันก็จะดึกๆได้ด้วยนะ นี่ตรงเนี้ยเห็นไหมอุ้ย นี่นะคะ ก็พวงกุญแจนะคะชิ้นละ 15 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ medium ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถ้าน้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราเพิ่งขายเป็นล็อตแรกนะ เราก็รับมาน้อยก่อนเนาะ ถ้าขายดีเราก็จะรับมาทีละเยอะๆเนาะ ก็อันนี้นะคะ ราคา 25 บาทหมดเลยนะคะ เป็นไซส์ medium นะ เริ่มจากชิ้นแรกก็จะเป็น panda bun นะคะ สีชมพูโบสีแดงนะ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็เป็นสีขนมปังโบสีชมพูอ่อน นุ่ม slow เหมือนกัน แล้วก็สีฟ้าเป็นลิ้นสีชมพูนะคะ ไม่มีโบ แล้วก็จะเป็น bun เหลืองนะคะ หน้าตลก นุ่ม slow เหมือนกันนะ แล้วก็จะเป็นไอศครีมค่ะ มีสีเดียวนะคะ เป็นสีชมพูนะ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็จะเป็นไอติมอีกแบบหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะ เป็นสีเขียวนะ นุ่ม slow ค่ะ ชิ้นนี้มันจะมีตำหนิตรงนี้นะคะ ก็ขอคนยอมรับตำหนิได้นะ ก็ถ้าใครซื้อชิ้นนี้นะคะ เราก็จะแถมของแถมให้นะ ลดไม่ได้แล้วนะ มันได้ราคานี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าลดไม่ได้เราก็จะแถมของแถมให้นะ ชิ้นนี้นะคะ เฉพาะชิ้นนี้เท่านั้นนะ โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะก็ยังไงฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ channel เราด้วยนะ โอเคค่ะยังไงก็ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สนใจทัก ID ไลน์มาเลยนะจ๊ะ
นี่นะ เราก็จะแถมถุงแก้วให้นะคะ ซื้อชิ้นไหนก็ได้นะ เราจะแถมถุงแก้วให้ สมมุติว่า ซื้อ กระเป๋าหนึ่งชิ้นเราก็จะแถมถุงแก้วไปให้ด้วยนะคะ